คนอะไรเนี่ยคางสั้นๆเนี่ย เอ้ยหนูพูดอะไรนะคะ เอ้ย พูดเก่งนะเราเนี่ย เหรอหนูโตขึ้นไปหนูจะเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ เหรอหนูเป็นเด็กดีเหรอลูก เออ เหรอ เออเออ คนอะไรเนี่ยพูดเก่งจังเลยนี่ พูดเก่งจังเลยเนี่ย อืม พูดเก่งมากเลยเนี่ย เนาะ อืม แก้มก็แก้มใหญ่ๆเนี่ย เหรอ คางก็คางชัดๆเนี่ยอืม เออ โอ้ยพูดเก่งมากเลยน่ะ นู่นนู่นพี่หมีใครก็ไม่รู้หน่อยพี่หมีใครวะ เออ พี่หมีน้องนิชาค่ะ โอ้ยพูดอะไรน่ะลูก หนูพูดกับมาม่าเหรอคะโอ้ พูดกับมาม่าเหรอ น่ะเลย เอ้ย ชังคนนี้ อาชังคนมากเลยเนี่ย นะ พูดเก่งจังเลยนะเราน่ะไม่ต้องอมนิ้วนะ โอ้ คางสั้นๆเนี่ย พูดเก่งมากเลยเนี่ยอืม นะ คางสั้นๆเนี่ย นี่ ลูกสาวใครนะคะอย่าอมนิ้วตัวเองนะหนูจะเจ็บปากนะ อืม หนูจะเจ็บปากนะ รู้ไหมฟันจะขึ้นแน่เหรอโอ้ยฟันจะขึ้นแล้วนะ เฮ้ยคนอะไรชอบให้หยอก เหรอ คนอะไรอารมณ์ดีจังเลยเนี่ย ว้าย คางใครเนี่ย คางน้องนิชาเหรอเนี่ยโอ๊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 ย คางน้องนิชาเหรอเนี่ยและจมูกใครเนี่ยจมูกใครลูก นะ จมูกหนูเองค่ะมาม่าค่ะ อืมอารมณ์ดีที่สุดเลยค่ะ อืม เอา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 คางใครเนี่ยเออ อะไรเนี่ย อะไรหญิงเนี่ย เหรอคะลูกคิ้วหัวเคิ้วเนี่ยอืม